สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวน้ำหอมของหลุยส์วิตตองนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วเนี่ย น้ำหอมเนี่ยยังไงก็ต้องไปลองเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะชอบกลิ่นต่างกัน แล้วก็เวลาน้ำหอมอยู่บนผิวเนี่ยกลิ่นก็จะเปลี่ยนต่างกันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วม private appointment นะคะของน้ำหอมตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆนะคะของหลุยส์วิตตอง ก็เขาก็จะให้ลองทีละกลิ่นนะคะ แล้วก็เขาก็จะเล่าแบบเรื่องราวของแต่ละกลิ่นว่าเป็นยังไงทำยังไงกลิ่นไหนผสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ลองบนผิวตัวเองเนี่ย2กลิ่นนะคะ ตอนนั้นเลยเนี่ยที่ชอบนะคะ ชอบอยู่3กลิ่นด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ทราบว่า pronounce หรือว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็จะอ่านตามเป็นแบบภาษาอังกฤษทั่วไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่เป็นนะคะ ที่ตัวเองเลือกเนี่ย3กลิ่นที่ชอบเลยนะคะ อันนึงก็คือตัว apogee นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ millefeux นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็น sample ก็คือเป็น rose เป็นกลิ่นกุหลาบนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ดูแพ็กเกจมากกว่านะคะ คือ packaging เขาทำได้สวยมากนะคะ คือชิ้นนี้นะคะ apogee เนี่ยเป็นกลิ่นแรกที่เลือกซื้อกลับบ้านนะคะ เขาก็จะมากับกล่องสีขาวๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทิ้งไปแล้วนะคะ คือจะให้ดูว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่2นะคะที่ซื้อนะคะเป็น millefeux นะคะ แล้วก็เป็น travel spray นะคะ มาดูชิ้นนี้ก่อนละกัน เขาก็จะเปิดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาทำน่ารักดีนะคะ เปิดออกมาแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมี1อันขึ้นมาเป็นว่า travel spray มาให้ดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้อ๋อลืมไปนะคะ กล่องขาวเขาเนี่ยข้างบนเป็นหลุยส์วิตตองแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องสีขาว แล้วก็ข้างบนเป็นทองนะคะ มี LV อยู่ข้างบนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เปิดออกมานะคะ ถือขึ้นมาดึงขึ้นก็เป็นขาวทองนะคะ คิดว่าแบบแพ็กเกจเขาสวยเรียบสวยเก๋สวยหรูเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นtravel spray นะคะ ซึ่งมีหลอดนี้ให้1อัน แล้วก็มีน้ำหอมนะคะ4หลอดด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละหลอดเนี่ยมีแค่ 7.5 มิลนะคะ นี่คือวิธีนะคะในการประกอบตัวน้ำหอมนะคะ ส่วนตัวแรกเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแบบเก๋มากนะคะ ให้ดูตัวหลอดนะคะเขาจะมาแบบนี้ข้างบนเหมือนกันนะคะ เป็น LV นะคะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะเปิดด้านฐานออกมาแบบนี้ได้นะคะ เราก็ให้เอาหนึ่งในน้ำหอมเนี่ยนะคะ เปิดจุกข้างบนนะคะ ตัวนี้เป็น millefeux นะคะ ซึ่งตัว millefeux เนี่ยเขาจะมีกลิ่นของหนังนะคะ ไอตัว cowhide ของหลุยเนี่ยผสมหน่อยๆนะคะ จะรู้สึกว่าเวลาฉีดแล้วมันเหมือนกับ เอามาสปีดี้อะไรเงี้ยคนรู้สึกนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแม่เหล็กนะคะ คือแบบใส่เข้าไปเขาดูดเข้าไปเห็นไหมคะ เราก็ให้เอาส่วนนี้นะคะ ด้านฐานเนี่ยมาหมุนปิดไป ข้างบนนะคะ สวยเก๋แบบนี้นะคะ เปิดออกมา แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวฉีดน้ำหอมแบบนี้นะคะ คือแบบนี้นะคะ ใส่ในกระเป๋าทั่วๆไปได้นะคะ ระหว่างวันเติมระหว่างวันได้นะคะ ก็น่ารักเลยทีเดียว แล้วเวลาใช้หมดก็สามารถซื้อตัวนี้เฉพาะ 4 หลอดตัวนี้ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อตัว full travel package แบบนี้นะคะ มาดูที่ตัวน้ำหอมนะคะ อันนี้คือเป็นขวด 100 ml นะคะ เขาจะมี 100 กับ 200 นะ สีดำข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลุยส์วิตตองเป็นตัวนูนแบบนี้นะคะ ค่อนข้างแบบเก๋ๆเรียบๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ เป็น magnetic แบบนี้นะคะ คือชอบแพ็กเกจมากนะคะ แล้วก็มาให้ดูนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไร sample นะคะ คือของแถมนั่นเองนะคะ เขาค่อนข้าง strict นะ ตอนแรกๆเวลาซื้ออะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าพอเราซื้อ1ขวดเนี่ยเขาจะให้แค่2อันอะไรเงี้ยนะคะ แต่หลังๆเขาก็แบบซื้ออะไรอย่างอื่นเขาก็ให้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ วิธีเปิดนะคะ เขาจะเหมือนกับกล่องใหญ่ของน้ำหอมเลยนะคะ ก็คือเขาจะเปิดแบบนี้ นะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้ เปิดออกมา คือทำได้แบบน่ารักกิ๊บเก๋มากนะคะ แล้วเขาก็จะเหมือนสเปรย์ของน้ำหอมทั่วไปนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ ของน้ำหอมของหลุยส์วิตตองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของน้ำหอมเนี่ยยังไงก็ต้องไปลองเองนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยกลิ่นที่ชอบนะคะ 3 กลิ่นนะคะ ก็จะมีตัว apogee นะคะ ตัว millefeux นะคะ แล้วก็ตัว น้ำหอม Rose นะคะ ของหลุยส์นะคะ ตอนนี้มี 2 กลิ่นนี้แล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะซื้อตัวกลิ่นกุหลาบเนี่ยทีหลังนะคะ แต่ก็ดูอีกทีนึงไม่ได้แบบรีบร้อนในการที่จะซื้อน้ำหอมจากหลุยส์แต่อย่างใดนะคะ ก็หวังว่ารีวิวนะคะ จะมีประโยชน์นะคะ อย่างที่บอกอยากจะโชว์แพ็กเกจมากกว่านะคะ ให้ดูกันว่าเป็นลักษณะแบบไหน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับนี้ลาไปก่อน แล้วก็พูดคุยกันทาง Instagram จะง่ายสุดค่ะ สวัสดีค่ะ